กาลทาน กาลทานคือช่วงของตั้งแต่แรม 1 ค่ำเดือน 11 จนถึงกลางเดือน 12 หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันเพ็ญวันลอยกระทง 1 เดือนเต็ม เป็นเทศกาลถวายผ้ากฐิน แด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา ครบ 3 เดือน ก็เลยมีเหตุที่สมัยพุทธกาลนั้นพระสงฆ์ท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะอธิษฐานเป็นผ้าสามผืน พอจำพรรษาเสร็จแล้วก็ออกไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เห็นจีวรที่เปียกปอนคร่ำคร่า ดูแล้วก็ไม่เหมาะไม่ควร ก็เลยพระพุทธองค์ก็เลยให้พระสงฆ์ได้รับกฐิน จริงๆผ้ากฐินจะมีผ้าแค่สามผืน สบงจีวร สังฆาฏิ ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ หรือจะครบทั้งสามผืนก็ได้ มันเลยเป็นเทศกาลกาลทาน ในวัดหนึ่งเนี่ยรับกฐินได้ครั้งเดียว เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราท่านทั้งหลายได้ให้ความสำคัญกับเทศกาลกฐิน จริงๆแล้วกฐินก็คือผ้านี่แหละสามผืน แต่ในปัจจุบันก็ถือโอกาสญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถือว่าในเทศกาลกฐินก็มีบริวารกฐินซึ่งเป็นจตุปัจจัยร่วมทำบุญเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวารามต่างๆ บางครั้งไปทอดกฐินโยมก็ไม่ได้ถามว่าท่านได้ผ้าอะไรมา โยมถามว่าได้ปัจจัยเท่าไหร่ประมาณนี้ เขาเรียกส่วนปัจจัยเป็นบริวารกฐิน เป็นหน้าที่ของญาติของโยมที่จะอุปถัมภ์อุปัฏฐากวัดบำรุงวัด จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นส่วน บางท่านก็มีศรัทธาแรงกล้าอยากจะทอดกฐิน แต่ว่าปัจจัยไม่เยอะ แล้วบางทีชาวบ้านชุมชนเราเองก็ไปตีความว่ามีปัจจัยเท่านี้ทำไมกล้าทอดกฐิน ซึ่งมันผิดพระธรรมวินัย หัวใจของกฐินคือผ้า ด้วยความศรัทธา โดยตั้งจิตตั้งใจที่จะทอดถวายพระกฐินก็ทอดไปไม่เป็นไรนะ มันก็จะกลายเป็นบางทีวิถีของชาวบ้าน มันทำให้ไกลจากความเป็นจริงโดยข้อเท็จจริงของกฐินไป ดังนั้นเมื่อเราตั้งใจทอดกฐินแล้วเนี่ยกฐินเป็นเรื่องของพระวินัย ที่ให้อานิสงส์ต่อพระสงฆ์องค์เจ้าก็เลยไปไหนไม่ต้องบอกลา จากนี้ไปจนถึงนู่นเดือน 4วันเพ็ญเดือน 4นะครับก็อานิสงส์ก็ยาวต่อเนื่องไปอานิสงส์เดียวกันกับพรรษานี่แหละไปไหนไม่ต้องบอกลา ไปไหนไม่ต้องถือไตรจีวรครบสำรับคำว่าไตรจีวรครบสำรับก็คือสบงจีวรสังกติอาจจะมีจีวรสังกติไม่ต้องไปก็ได้ อันเนี้ย เป็นอานิสงส์เดียวกันของพรรษาฉันเป็นหมู่เป็นคณะได้ จีวรเกิดขึ้นแก่เธอก็สามารถเก็บเป็นอติเรกจีวรได้ หรือเกิดการเฉพาะหน้ามีความศรัทธาเฉพาะก็สามารถถวายแด่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ที่มีอานิสงส์เหล่านี้เกิดขึ้น ในเรื่องของพระธรรมวินัยส่วนญาติโยมก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ นะ แต่บางครั้งบางคราวก็ในบางวัด ท่านจะทอดถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วท่านจะทอดบริวารกฐินเป็นผ้าป่า จตุปัจจัยก็เป็นผ้าป่าไปก็มีนะแต่ว่าถ้าเราตีรวมเป็นบริวารกฐินก็ไม่เป็นไร ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างวัฒนธรรมประเพณีบางแห่งก็ไม่เหมือนกัน นะถ้าทางศรีสะเกษเขาจะเรียกทำบุญกฐินเป็นทำบุญกระดูก หรือทำบุญบวชลูกบวชหลานไปพร้อมกันเลยก็มีนะแห่กฐินทอดกฐินเสร็จก็บวชลูกหลานไปก็มี นั่นบางอย่างประเพณีเราต้องไม่ทะเลาะกันเรื่องประเพณี เพราะมันก่อตัวสั่งสมมาเป็นวัฒนธรรม แต่ว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรก็ต้องตอบโจทย์ข้อนั้นให้ถูก ดังนั้นการทอดกฐินคือการถวายทาน การถวายทานเป็นพื้นฐานของสังคมเราชาวพุทธทั้งหลาย เพราะเราเชื่อว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าทุกคนเติมเต็มให้แก่กันและกัน หมายความว่าบางครั้งคนเราก็ขาดกำลังคน ผู้มีต้นทุนสูงแต่ว่ากำลังคนไม่มีเราก็ช่วยเป็นแรงงานไป หรือขาดเหลืออะไรเราก็เติมเต็มให้แก่กันและกันดังนั้นคนที่ให้ทานจึงเป็นคนที่ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย พยายามที่เราเดือดร้อนมีความทุกข์ มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราก็ยังนึกถึงนะบางอย่างมันไม่ใช่เป็นเฉพาะทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าการให้กำลังใจการให้ข้อเสนอแนะ การจัดวางชีวิตที่ถูกต้องดีงาม เพราะทานมันมีอยู่สองส่วนหนึ่งวัตถุทานสิ่งของและก็ธรรมทาน เหมือนครูบาอาจารย์ก็ให้คำแนะนำลูกศิษย์ลูกหาปลูกจิตวิญญาณที่ถูกต้อง เขาก็มี กรอบความคิดที่ถูกต้องก็ใช้ชีวิตที่ดีงาม ก็เป็นทานเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นธรรมทาน อันนี้เป็นส่วนสำคัญ วัตถุทานอาจจะเป็นที่นำมาซึ่งปิติหรือความดีใจ เหมือนญาติโยมเป็นเจ้าภาพนู่นเจ้าภาพนี่ สร้างโรงพยาบาล ก็มีชื่อไปเห็นชื่อเจ้าของ แล้วก็ดีใจปลื้มใจ หรือเป็นห้องพยาบาลห้องพิเศษเนี่ย เราไปเห็นสิ่งที่เราบริจาคไปแล้วเราก็ปลื้มใจ ก็ถือวัตถุทานเป็นวัตถุแห่งความปลื้มใจดีใจ อันนี้เป็นส่วนสำคัญ แต่ธรรมทานเป็นคลังแห่งปัญญา สามารถที่จะนำพาชีวิตเราให้พ้นจากบ่วงแห่งทุกข์ได้ เป็นการแนะแนวแนะนำในทางที่ถูกต้องดีงาม ดังนั้นในการให้ทานมันมีอยู่สองส่วน นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ประการที่สอง คนที่ให้ทานเนี่ย ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย สังเกตไหมว่าคนที่ให้ทานก็เป็นที่รักของคนทั้งหลาย ไปไหนมาไหนก็จะเป็นที่คุ้นเคยรู้จักของคนทั้งหลายเป็นอย่างดี ทุกคนก็ชื่นชมยินดีในการเสียสละ เพราะเราก็เชื่อว่าทรัพย์สินบนโลกใบนี้ เราใช้ได้เฉพาะในส่วนที่เรามีชีวิตอยู่ เหมือนก็โทษทีก็เหมือนตำแหน่งหน้าที่ พอผ่านแค่เข้าเดือนตุลาก็เป็นอดีตไปแล้ว <laughs> ที่จริงเมื่อวานก็นั่งอยู่ในตำแหน่งอยู่ ก็เรามีความรู้สึก มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ก็เรียกบทบาทสมมุติที่ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้ให้มันถูกก็พอ เกิดประโยชน์สูงสุดก็ใช้ได้ หรือทรัพย์สินเงินทองพอเราจากโลกนี้ไปแล้วก็เปลี่ยนมือไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ที่การบริหารจัดการชีวิตเรา ดังนั้นคนที่ให้จึงเป็นที่รักของคนทั้งหลาย เป็นประโยชน์เกื้อกูล คนที่รักย่อมมีชื่อเสียง เราทอดกฐินถวายทานแต่ละครั้งละคราวก็ประกาศอนุโมทนา ทุกคนก็อนุโมทนาแสดงความยินดี ดังนั้นก็อย่าให้ทานทั้งหลายทั้งปวงมันขัดขวางกุศล ขัดขวางกุศลคืออะไร หมายความว่าสังคมเราก็ที่กล่าวเบื้องต้นว่าเราไปตีค่าของงานกฐินเฉพาะไทยธรรมหรือปัจจุบริวารกฐินที่เข้าไปสมทบ แต่หัวใจหลักมันก็คือผ้ากฐิน เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็มีผลข้างเคียงเหมือนกัน ทำไมอย่างนั้น ทำไมอย่างนี้ โดยเฉพาะวัดใหญ่ๆ บางทีโยมไม่กล้าทอดกฐินนะ กลัวได้น้อย จริงๆ แล้วพระไม่ได้ว่าอะไรหรอก ไปทอดกฐินก็ถือว่าโอเคแล้ว อนุโมทนา ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจด้วยศรัทธาแรงกล้า ตั้งใจทำก็ทำให้ดีที่สุดก็พอ ให้เกิดบุญเกิดกุศลอย่างเดียวกัน แล้วก็คนที่ให้ทานย่อมเป็นที่ พบปะของสัตบุรุษทั้งหลาย คือคนดีทั้งหลายคบค้าสมาคมด้วย แต่ว่าก็ระวังสแกมเมอร์หน่อยก็แล้วกัน <laughs> บางทีเราให้บ่อยก็พวก มีหลายรูปแบบเข้ามาในสังคมใหม่ สังคมที่ถ้ามาว่ามันเป็น สังคมที่มุสาวาทมากที่สุดในสังคมยุคโซเชียลเน็ตเวิร์ก สมัยแต่ก่อนเราไม่ได้ด่ากันง่ายๆ แต่ทุกวันอยากด่าใครก็โพสต์ผ่าน Facebook ไปไลน์ไป กระทบคนนั้นทีคนนี้ที บางทีก็ไปตัดสินสังคมถูกผิดเลยก็มี ดังนั้น คนที่ให้ทานย่อมเป็นที่คบค้าสมาคมของสัตบุรุษคือคนดีทั้งหลายคบค้าสมาคมด้วย และคนที่ให้ทานย่อมเจริญในธรรมของความเป็นฆราวาส ธรรมของฆราวาสสามารถบรรลุธรรมถึงเป็นพระอรหันต์ได้ แต่ว่าเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วต้องบวชแค่นั้นแหละ ถึงจะมีอายุยืน แต่ถ้าอยู่ในเพศของฆราวาสอายุจะไม่ค่อยยืน นั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เจริญก้าวหน้า ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์อย่างเดียวที่บรรลุธรรม ญาติโยมก็ในสมัยพุทธกาลก็มีฆราวาสที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ ขั้นสูงสุด แต่นั้นสังเกตอย่างหนึ่งว่าแม้แต่สามเณร พระพุทธองค์ยังตรัสว่าเป็นพระมหาเถระ ด้วยเหตุด้วยผลก็คือ เชิงคุณธรรมไม่ได้บ่งบอกว่าอายุมาก ว่าจะมีคุณธรรมที่สูง แม้อายุน้อยเหมือนวุฒิภาวะของลูกหลานเราแม้จะอายุไม่มาก แต่วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ก็ดี การประพฤติปฏิบัติดี พระองค์ก็ทรงยกย่องว่าเป็นพระเถระ อันนี้เป็นข้อสังเกตว่าการมีอายุมากอายุน้อย ไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเสมอไป แต่มันอยู่ที่วิถีชีวิตข้อวัตรปฏิบัติที่ดีงาม ดังนั้นคนให้ทานจึงชื่อว่ามี สัตบุรุษมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั้งหลาย และสำคัญก็คือสุคติ เมื่อละโลกนี้ คำว่าละโลกนี้เนี่ยคำว่าโลกมันมีหลายมิติ คือเปลี่ยนแปลงไปอีกภาวะหนึ่ง มันก็จะได้สู่อีกภาวะหนึ่งเช่นเดียวกัน ดังนั้น อาตมาก็เลยอยากจะพบปะอยู่บ่อยว่าสุคติไม่จำเป็นต้องไปตอนตาย แต่ไปตอนเป็นๆนี่แหละ <laughs> เพราะสุคติแปลว่าภพภูมิสถานที่มันดีๆ ดังนั้นเราควรจะไปตอนเป็นๆ เพราะตายแล้วไม่แน่ใจว่าไปถูกหรือเปล่า เอาไปตอนเป็นๆนี่แหละ อันไหนที่ดีที่งามเราก็เดินสู่เส้นทางสายนั้น เมื่อก็เกิดประโยชน์เกื้อกูล นั้นในเทศกาลกาลทาน การให้ทาน การ เทศกาลกฐิน ก็ถือว่าเราตั้งจิตตั้งใจ ญาติโยมอาจจะอธิษฐานหลายวัดมากบ้างน้อยบ้างเท่าที่กำลังเรามีนะ เพราะว่าการทำบุญสุนทานไม่ใช่ให้ทานอย่างเดียว รักษาศีลเจริญภาวนา ขวนขวายในการสร้างบุญสร้างกุศล มีทิฏฐิที่ถูกต้องดีงาม ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างเดียวกัน ดังนั้นก็อนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่าน ที่ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมตักบาตรของทุกเช้าของวันเสาร์ก็ดี บุญกุศลที่เป็นกุศลเจตนาสั่งสมไว้ในต้นทุนในกรอบความคิดในจิตวิญญาณของเราท่านทั้งหลายก็ดี จงหลอมรวมเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยให้ทุกท่านและครอบครัว มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความมั่งคั่งและมั่นคงในชีวิต เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนิพพานเป็นบั้นปลาย และอวยพรให้ทุกท่านเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ กระทั่งธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ